สวัสดี
เบลครับ
มีนะคะ
ขอฝ้ายค่ะ
ขอสี่คำให้กับความรักตอนนี้หน่อย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อยากมีแฟนแล้วค่ะ
อันนี้บอกใครหรือเปล่า
เออไม่ค่ะไม่ไม่
Where are you ความรักก็แล้วกัน ความรักอยู่ไหนเนาะ
แค่อยากจะมีความรักทำไมมันยากยากแค่อยากได้แบบเนี้ยทำไมต้องยากยากอยากเจอคนจริงใจแค่เนี้ยยากยาก So where are you where are you ยากยาก ooh
ก็ไม่รู้อยู่ไหน
เออไม่รู้เหมือนกันนะตามหาอยู่นะ
ชอบจีบก่อนหรือเราชอบโดนจีบ
โดนจีบครับ
โดนจีบอยู่แล้วค่ะ
ก็ได้ทั้งคู่นะจริงๆแล้วค่ะ
แล้วสเปคของเราเป็นแบบไหนอะ
หมวยหมวยมีอารมณ์ขันแบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะครับ
คนที่เข้าใจเราแล้วเราก็เข้าใจเขาเหมือนกัน
สูงกว่านิสัยดีเสมอต้นเสมอปลาย
ความรักในตอนนี้ของเราเป็นสีอะไร
สีขาวแล้วกันครับ อยู่แต่กับเพื่อนอย่างเดียวไม่ได้มีใครเลยครับ
สีชมพูอ่อนๆละกันค่ะช่วงนี้ก็มีคนมาจีบนิดนึง
สีรุ้งเจ็ดสี
ยังไงยังไง
บางทีก็มีเศร้าบ้างบางทีก็แบบ in love บ้างอะไรอย่างงี้
ความรักจนหมดศรัทธาคนที่ตามหา